วันนี้หนูมาเรียนวิทยาศาสตร์เนาะ ยายจะเป็นคุณครูนะ โอเคไหมค่ะ ระหว่าง ชุดนี้กับชุดนี้ อันไหนยาวอันไหนสั้นคะ
อันนี้สั้น
อันนี้สั้นและ
ค่ะ
อันนี้สั้นนะอันนั้นยาวนะ โอเค แล้วมานี้ยาวนี่มีกี่แท่งที่เราเห็นเนี่ย สียาวๆที่เราเห็น3แท่งเอาไปวาง3วางตรงนี้ลูกวางตรงนี้ นี่3โอเคนะ ได้แท่งสั้นนี่มีกี่อัน2แล้ว2อันนี่มันรวมกันแล้วมันเป็นเท่าไหร่
6
หนูนับสิคะนับซะก่อน
5
หนูนับ ไปเท่าไหร่
5
5เอาเลขอะไรไปวางคะ นี่วางตรงนี้เท่ากับ5ใช่ไหมคะ3บวก2เป็น
5
5โอเคทีนี้เราจะเอาชุด ดินสอแท่งยาวๆนี่ออกไปก่อนนะ ค่ะ เอาไปก่อนอันนี้ สั้นยาวมาปกติ เลขมาเรียงเหมือนเดิม มาเรียงนี่เหมือนเดิม ทีนี้เราจะเหลือ2ชุดนี้อันนี้คือไม้หนีบ เราจะเอาดินสอแท่งสั้นมา กับตัวหนีบนี้มานะคะ
เดี๋ยวว่านะเวลา
เดี๋ยว
อันนี้เตี้ยกว่าอีกอันนี้สูงกว่าอีก
ใช่ไหม แล้วอันไหนยาวกว่ากัน2อย่างนี้ อันนี้ยาวอันนี้สั้นใช่ไหมคะอันนี้มีจำนวนเท่าไหร่2เอาไปไว้ข้างๆโอเค ตัวนี้มีเท่าไหร่ มี3 2อันนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่
5
5หนูนับหรือยังหนูนับรวมหรือยังลองนับให้ดูสิ
5
เป็น5ใช่ไหมคะ โอเคนะคำตอบถูกต้องนะ โอเค
ติ๊กตอก
ติดได้
11